ชิ้นฟัวกรานะครับ เป็นอาหาร ของฝรั่งเศสนะครับ ก็คือตับห่านนั่นเอง เราจะทานลักษณะแบบนี้นะครับ ก็บางทีมีทานหลายแบบแบบที่ บางทีก็จะเป็นตัวตับเลยนะครับ แต่ว่า อันนี้จะเป็น ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ทานคู่กับขนมปังปิ้งนะครับ แล้วก็จะมาในลักษณะนี้เราทานสดๆเลยนะครับ ไม่ต้องปรุงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาขนมปังไปปิ้ง แล้วก็ ทา ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ใส่กับขนมปังทานได้เลยนะครับ ทานคู่กับ ไวน์อร่อยมากๆนะครับ เวลาทานฟัวกราง่ายๆนะครับ ก็คือจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ วางบนขนมปังที่ปิ้งนะครับ แล้วเราก็สามารถ รับประทานได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นอาหารที่ทานในช่วงเทศกาลนะครับ ทานสังสรรค์ ทานกับไวน์ขาวนะครับ แล้วก็เป็นอาหารที่ราคาค่อนข้าง อาหารฝรั่งเศสที่ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ทานได้เลยนะครับ